ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อหนึ่ง อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้าง แต่ก็ยังสับสนกันอยู่ไม่น้อยเลย คือเรื่องของ Randle Cycle ครับ กับเรื่องจังหวะเวลาในการกินอาหารของเรานี่แหละครับ ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมา ลองดูกันในเนื้อหาจากบทความหนึ่งชื่อว่าเข้าใจ Randle Cycle ให้ถูกจังหวะนะครับ เป้าหมายก็คือจะสกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ออกมาทำความเข้าใจให้ชัด ๆ ไปเลย ว่าแนวคิดที่เขานำเสนอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ประเด็นหลักๆ เลยไม่ใช่แค่ว่า Randle Cycle คืออะไรแบบผิวเผินนะครับ แต่จะเน้นไปที่ว่าทำไมจังหวะเวลาหรือ timing เนี่ยมันสำคัญมากตามมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ เมื่อไหร่ควรเลี่ยงหรือเมื่อไหร่ที่แบบปล่อยให้เกิดได้
ค่ะ คือการเข้าใจเรื่อง timing หรือถ้าใช้คำที่เขาใช้ในบทความเลยก็คือกาลเทศะเนี่ยนะคะ ในบริบททางชีวเคมี โภชนาการ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะ จากที่ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี กลายเป็นว่า เออ มันเหมาะกับเวลาไหนมากกว่า
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลย เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยไอ้ Randle Cycle ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยครับ หลักการคร่าวๆ สั้นๆ มันคืออะไรพอให้เห็นภาพรวมนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะคะ ตามหลักชีวเคมีเลย Randle Cycle หรือบางทีก็เรียกว่า Glucose Fatty Acid Cycle เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เกิดในระดับเซลล์เลยค่ะ คือเมื่อเซลล์เรามีทั้งเชื้อเพลิง 2 อย่างเข้ามาพร้อมๆ กันเยอะๆ ทั้งจากไขมันคือกรดไขมันนะคะ แล้วก็จากคาร์โบไฮเดรตคือกลูโคสนะคะ พอมีให้เลือกเยอะทั้งคู่ มันก็จะเกิดการแข่งขันกัน
แข่งกัน
ใช่ค่ะ แข่งขันกันว่าจะเข้าไปในกระบวนการสร้างพลังงานหรือออกซิเดชันยังไง ซึ่งไอการแข่งขันกันนี่แหละค่ะ ที่มันส่งผลกระทบต่อการทำงานของอินซูลิน แล้วก็การจัดการพลังงานของร่างกายเราไปหมดเลย
อ๋อ ครับครับ เหมือนมีน้ำมันสองชนิดแย่งกันเข้าเตาเผาในเซลล์ แล้วมันก็เลย อาจจะรวนได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้ในบทความที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ย เขาเน้นมากๆเลยว่า มื้อแรกของวันเนี่ยแหละสำคัญที่สุดเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ ตามมุมมองนี้
ตามหลักการที่บทความนี้อธิบายนะคะ มื้อแรกเนี่ยเปรียบเหมือนการ เติมน้ำมันเข้าระบบครั้งใหญ่เลย หลังจากที่เราอดอาหารมาทั้งคืนถูกไหมคะ ร่างกายตอนเช้าเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่แบบต้องการพลังงานมากๆ เพื่อจะเริ่มวันใหม่ ดังนั้นเป้าหมายหลักของมื้อแรกตามแนวคิดนี้นะคะ ก็คือการเติมพลังงานให้พอ แล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพที่สุดด้วย
ครับ แล้วพลังงานที่พอและมีประสิทธิภาพที่ว่าเนี่ย ในมื้อแรกตามบทความนี้ หน้าตามันควรจะเป็นยังไงครับ
บทความแนะนำว่าให้เน้นอาหารที่ให้พลังงานสูงๆค่ะ ซึ่งหลักๆก็มาจากโปรตีนคุณภาพดีในปริมาณที่ เหมาะสมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือต้องมีไขมันสูงด้วย
ไขมันสูง
ใช่ค่ะ ไขมันสูงแต่ มีดอกจันตัวใหญ่ ๆ เลยคือ ต้องเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตโดยสิ้นเชิงค่ะ
เดี๋ยวเลยนะครับ ไขมันสูงแต่เลี่ยง carb อันนี้ฟังดูอาจจะขัดขัดกับที่หลายคนเคยได้ยินมาเลยนะครับ ที่มักจะบอกให้เลี่ยงไขมันสูงสูงโดยเฉพาะมื้อเช้าเนี่ยทำไมบทความนี้มองต่างไป แล้วทำไมต้องเลี่ยง carb ขนาดนั้นครับ แม้แต่ที่เรียกว่า carb แฝงด้วย
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลย แล้วก็เป็นจุดที่บทความนี้ให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ เหตุผลที่ต้องเลี่ยง carb ทุกชนิดเลยนะคะ น้ำตาล แป้ง หรือแม้แต่ carb ที่มันซ่อนๆอยู่ในอาหารแปรรูปในซอสต่างๆ ที่เราอาจจะนึกไม่ถึงอะค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าตามแนวคิดนี้นะคะ การที่มีไขมันสูงๆ มาเจอกับน้ำตาล หรือกลูโคสจาก carb เนี่ยพร้อมๆ กันในมื้อแรก มันเหมือนเป็นการจุดชนวนให้เกิด Randle Cycle แบบรุนแรงสุดๆ เลยค่ะ
อ๋อ คือถ้าใส่เชื้อเพลิงสองอย่างพร้อมกันแต่เช้าตรู่มันจะเกิด Randle รุนแรง
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่บทความชี้ให้เห็นนะคะ คือสภาวะ Randle Cycle ที่รุนแรงในมื้อแรกเนี่ย มันจะส่งผลเสียทำให้ร่างกายเราสับสนในการใช้พลังงาน เกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลินได้ง่ายขึ้น แล้วก็นำไปสู่การสะสมไขมันที่มากขึ้น หรือที่บทความใช้คำเปรียบเปรยแบบเห็นภาพเลยว่าอ้วนตับนะคะ
อ้วนตับ
ใช่ค่ะ คือกินเข้าไปแทนที่จะได้พลังงาน กลับกลายเป็นการเก็บไขมันแทนซะนั้น
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าใส่ทั้งไขมันทั้ง carb เยอะๆ พร้อมๆ กันตอนเช้า เครื่องยนต์ร่างกายจะรวน แล้วก็อ้อเก็บไขมันแทนที่จะเอาไปใช้เป็นพลังงาน
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นการตัดคาร์โบไฮเดรตออกไปเลยจากมื้อแรกโดยสิ้นเชิงเนี่ย ก็เลยเป็นการป้องกันไม่ให้เกิด Randle Cycle ที่มันรุนแรงเกินไปไงคะ พอไม่มีกลูโคสจาก carb เข้ามาร่างกายก็จะหันไปใช้พลังงานจากไขมันที่เรากินเข้าไปเป็นหลักแทน นอกจากนี้บทความยังอธิบายไปถึงผลต่อฮอร์โมนด้วยนะคะ ว่าพอไม่มีน้ำตาลคอร์ติซอลที่ปกติมันจะสูงตอนเช้าอยู่แล้วตามธรรมชาติ ก็จะค่อยๆ สงบลงไม่ถูกกระตุ้นเพิ่ม ส่วนอินซูลินที่ปกติจะหลั่งออกมาเยอะๆ เวลามีน้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมคะ ก็แทบจะไม่ต้องทำงานหนักเลย หรือตามที่บทความใช้ภาษาแบบน่ารักน่ารักกันนะคะ คืออินซูลินจะยิ้มเป็นลูกแมวน้อยเลย
หงิมเป็นลูกแมวน้อย <laughs> คือหลั่งออกมาน้อยมากว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ น้อยมากๆ
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ปกติเราเข้าใจว่าอินซูลินเนี่ยเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยที่จะไขประตูให้พลังงานหรือกลูโคสนะครับเข้าไปในเซลล์ได้ แล้วถ้ามื้อเช้าตามแนวคิดนี้ อินซูลินทำงานน้อยมากๆ แล้วพลังงานที่เรากินเข้าไป โดยเฉพาะจากไขมันเนี่ย มันจะเข้าสู่เซลล์ได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่บทความนี้อธิบายกลไกที่ อาจจะต่างจากที่เราคุ้นเคยนิดหน่อยนะคะ ตามข้อมูลที่เขานำเสนอเนี่ย พลังงานที่มาจากไขมันในมื้อแรกนี้ค่ะ มันสามารถเข้าสู่เซลล์เพื่อเอาไปใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอินซูลินเป็นหลัก เหมือนอย่างกลูโคสค่ะ บทความอธิบายว่าไขมันเนี่ยมันเดินทางผ่านระบบน้ำเหลือง หรือ lymphatic system ได้ แล้วก็สามารถแพร่หรือ diffuse เข้าสู่เซลล์ได้โดยตรงเลย ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์
โอ้โห เหมือนมีช่องทางพิเศษ ทางด่วนสำหรับไขมันเลย ไม่ต้องง้ออินซูลินมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย แต่ก็มีข้อแม้สำคัญนะคะ ที่บทความเน้นย้ำมากๆ มาก ๆ เลยว่า การแพร่เข้าเซลล์โดยตรงแบบนี้เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็ต่อเมื่อเรากินให้ถูก
กินให้ถูก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่ากินไขมันอะไรก็ได้ ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
แล้วกินให้ถูกในที่นี้มันหมายถึงอะไรครับ
หมายถึง ชนิด แล้วก็สัดส่วนของไขมันที่เรากินเข้าไปอะค่ะ บทความชี้ว่าโครงสร้างของไขมันที่เรากินเนี่ย มันต้องมีความเหมาะสม สอดคล้องกับโครงสร้างของไขมันที่เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เราด้วย คือถ้าเรากินไขมันในสัดส่วนที่ไม่เหมาะสม หรือเป็นไขมันชนิดที่ร่างกายเอาไปใช้สร้างเยื่อหุ้มเซลล์ได้ไม่ดีนะคะ การแพร่พลังงานจากไขมันเข้าเซลล์มันก็จะมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อ๋อ เข้าใจละ แล้วถ้าเกิดเรากินไขมันไม่ถูก หรือแบบที่บทความใช้คำว่ากินมั่วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ผลที่ตามมานะคะก็คือถึงแม้เราจะกินไขมันเข้าไปเยอะแยะเลย แต่ถ้ามันเข้าเซลล์ไม่ได้ พลังงานก็ไม่ได้ถูกเอาไปใช้ใช่ไหมคะ สุดท้ายไขมันพวกนั้นก็จะถูกส่งไปกองรวมกันที่ตับค่ะ แล้วตับก็จะเปลี่ยนมันให้อยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์ทำให้ค่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเราสูงขึ้นได้ ทั้งๆที่เราไม่ได้กินน้ำตาลหรือคาร์บเลยนะ ในมื้อนั้น
โห ไม่ได้กินน้ำตาลเลยแต่ไตรกลีเซอไรด์ชุ่มได้
ใช่ค่ะ ซึ่งบทความก็เรียกลักษณะนี้ว่าเป็นผลของการกินมั่ว นั่นเองค่ะ มันย้ำเลยว่าไม่ใช่แค่เลี่ยงคาร์บนะ แต่ต้องเลือกไขมันให้เป็นด้วย
กระจ่างเลยครับ แสดงว่าหัวใจของมื้อแรกตามแนวคิดนี้ก็คือ เติมพลังงานให้เต็มที่ ด้วยไขมันดีๆ โปรตีนดีๆ แล้วก็เลี่ยงคาร์บทุกชนิด เพื่อป้องกัน Randle Cycle รุนแรง แล้วก็ต้องพิถีพิถันในการเลือกชนิดสัดส่วนของไขมันด้วย เพื่อให้พลังงานมันแพร่เข้าเซลล์ได้ดี ร่างกายจะได้เอาไปใช้ เริ่มต้นวันอย่างสงบสงบๆไม่เครียดในระดับเซลล์
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือบทสรุปของมื้อแรกตามมุมมองที่บทความนี้นำเสนอนะคะ มันคือการสร้างสภาวะที่เอื้อให้ร่างกายดึงพลังงานจากไขมัน มาใช้ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีการรบกวนจากกลูโคสแล้วก็อินซูลินค่ะ
โอเคครับ มื้อแรกเคลียร์เลย เรื่องเติมพลังงานเลี่ยง Randle Cycle ทีนี้ ร่างกายเราก็ไม่ได้ต้องการแค่พลังงานอย่างเดียวตลอดวันนะ พอเข้าสู่ช่วงเย็น หรืออาจจะเป็นมื้อเสริมเล็ก ๆ น้อยๆ ระหว่างวัน แนวทางตามบทความนี้เปลี่ยนไปเลยไหมครับ ดูเหมือนจะคนละขั้วกับมื้อแรกเลย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนไปพอสมควรเลย พอพ้นจากมื้อแรกที่เน้นเติมพลังงานแบบเร่งด่วนไปแล้วนะคะ เป้าหมายของมื้อเย็น หรืออาจจะเป็นมื้อเสริมตามที่บทความนี้บอก จะเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากเติมพลังงานหรือ energy replenishment เนี่ย จะกลายเป็นเติมสารอาหารหรือ nutrient replenishment เป็นหลักแทน โดยอาจจะมีพลังงานติดมาบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้ว
เติมสารอาหารเหรอครับ หมายถึงพวกไหนบ้างครับ แล้วทำไมต้องเน้นช่วงเย็นล่ะครับ
สารอาหารในที่นี้ก็หมายถึงพวกหน่วยย่อยของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนต่างๆ วิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็เสริมสร้างร่างกายเรานะคะ ซึ่งกระบวนการพวกนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้นแบบเต็มที่เลยตอนที่เรานอนหลับพักผ่อนตอนกลางคืน ดังนั้นมื้อเย็นก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการส่งวัตถุดิบเหล่านี้เข้าร่างกาย เตรียมพร้อมไว้ใช้งาน
อ๋อ น่าสนใจครับ เตรียมวัตถุดิบไว้ซ่อมตอนนอน แล้วคำแนะนำเรื่องประเภทอาหารสำหรับมื้อเย็นตามแนวคิดนี้ล่ะครับ เป็นยังไง ต่างจากมื้อเช้าลิบลับเลยไหม
เราสามารถกินไขมันได้บ้างนะคะ แต่ควรเป็นปริมาณน้อยๆ แล้วก็อาจจะเน้นไปที่ไขมันประเภทคงรูปนิดหน่อยบทความไม่ได้ลงรายละเอียดชนิดชัดเจนนะคะ แต่เน้นโปรตีนที่ไขมันต่ำมากๆ เพื่อให้ได้กรดอะมิโนเป็นหลัก และที่สำคัญคือสามารถกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีได้ในมื้อนี้ค่ะ
กินคาร์บได้
ได้ค่ะ เช่นพวกข้าวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสี หรือพืชหัวต่างๆ
อ้าว พอกินแบบนี้ก็เท่ากับว่ามีทั้งไขมันถึงจะน้อย โปรตีน และก็คาร์โบไฮเดรตอยู่ในมื้อเดียวกันเลยสิครับ แบบนี้ก็เกิด Randle Cycle สิครับ ในตอนเช้าอุตส่าห์หนีแทบตาย
โอ้โหเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมค่ะ แล้วบทความก็ตอบเรื่องนี้ตรงๆเลยนะคะว่า ใช่แน่นอนว่ามัน Randle Cycle แน่ๆ การกินแบบนี้ในมื้อเย็น ยังไงก็ทำให้เกิด Randle Cycle ขึ้นค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่บทความเน้นย้ำคือ มันเป็นการเกิด Randle Cycle ในระดับที่ไม่รุนแรงค่ะ และเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งร่างกายเราจัดการได้แล้วอาจจะมีประโยชน์ด้วยซ้ำไม่ได้ส่งผลเสียร้ายแรงเหมือนกับการเกิดในมื้อแรก ที่ร่างกายต้องการพลังงานสูงจากไขมันเป็นหลักนะคะ
หมายความว่า Randle Cycle นี่มันไม่ได้เลวร้ายเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันเกิดเมื่อไหร่ แล้วก็แรงแค่ไหนอย่างนั้นเหรอครับ
ตามแนวคิดในบทความนี้ใช่เลยค่ะ มันคือเรื่องของกาลเทศะจริง ๆ เลย Randle Cycle ที่เกิดในมื้อเย็น ซึ่งมีพลังงานโดยรวมไม่สูงมาก แล้วก็มีคาร์บเชิงซ้อนเป็นส่วนประกอบเนี่ย มันจะไม่ได้กระตุ้นอินซูลินรุนแรงเหมือนพวกน้ำตาลหรือแป้งขัดขาวนะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังจะเปลี่ยนโหมด เข้าสู่การพักผ่อนซ่อมแซม ไม่ใช่ช่วงที่ต้องการพลังงานเร่งด่วนเหมือนตอนเช้า
อื
แต่บทความก็ย้ำเตือนไว้นะคะว่า ไม่ใช่ว่าพออนุญาตให้เกิด Randle ในมื้อเย็นได้ แล้วจะไปจัดหนักเลยนะคะ
จัดหนัก
ใช่ค่ะ กินของทอดของมันหรืออาหารพลังงานสูงมากๆ อย่างหมูสามชั้น เค้กชิ้นใหญ่ ๆ อะไรแบบนั้นก็ไม่เหมาะสมอยู่ดีค่ะ เพราะช่วงเย็นร่างกายไม่ได้ต้องการพลังงานมหาศาลขนาดนั้นแล้ว การกินพลังงานสูงเกินไปในช่วงนี้ ก็ยังนำไปสู่การสะสมไขมันได้อยู่ดี แค่กลไกอาจจะต่างจาก Randle รุนแรงตอนเช้าเล็กน้อย
เข้าใจครับ คือยอมให้เกิดได้บ้าง แบบคุมได้ แล้วหลักการของการเน้นสารอาหารในช่วงเย็นนี่ มันทำงานยังไงต่อครับ อินซูลินที่หลั่งออกมาน้อยๆตอนเย็นมีบทบาทอะไรตามแนวคิดนี้
ค่ะ บทความใช้การเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก เขาเปรียบสารอาหารต่างๆ ที่เรากินในมื้อเย็น พวกกรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุเนี่ย เหมือนวัตถุก่อสร้างค่ะ ส่วนร่างกายเราก็เปรียบเหมือนโกดังหรือไซต์งานก่อสร้าง
โกดัง ไซต์งาน
ใช่ค่ะ แล้วอินซูลินที่หลั่งออกมาในระดับที่เหมาะสมหลังมื้อเย็นนะคะ จะทำหน้าที่หลักเหมือนผู้จัดการขนส่ง หรือคนเฝ้าโกดังค่ะ
ผู้จัดการขนส่ง คนเฝ้าโกดัง ยังไงครับ ขยายความหน่อยครับ
คืออินซูลินในช่วงเย็นไม่ได้เน้นการผลักพลังงานหรือกลูโคสเข้าเซลล์เพื่อใช้ทันทีเป็นหลักเหมือนตอนเช้าแล้วค่ะ แต่จะเน้นการนำสารอาหารหรือวัสดุก่อสร้างเหล่านี้ เข้าไปเก็บในเซลล์ต่างๆ หรือโกดังทั่วร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการซ่อมแซมสร้างเสริมที่จะเกิดขึ้นตอนกลางคืนไงคะ นอกจากนี้อินซูลินยังมีบทบาทสำคัญอีกอย่างคือ ช่วยนำกรดอะมิโนจำเป็นตัวหนึ่ง ชื่อทริปโตเฟน ผ่านเข้าสู่สมองค่ะ
ทริปโตเฟน
ค่ะ ซึ่งทริปโตเฟนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซโรโทนิน แล้วก็เมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ง่วง แล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนอินซูลินเปลี่ยนบทบาทจากคนส่งพลังงานด่วนตอนเช้า มาเป็นคนจัดการสต็อกวัตถุดิบ ตอนเย็น แล้วก็ช่วยกล่อมให้หลับด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการทำงานที่สอดคล้องกับช่วงเวลาของวันมากๆ แล้วบทความก็ยังอธิบายลำดับการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ ในช่วงกลางคืนต่อไปด้วยนะคะว่า หลังจากที่อินซูลินทำหน้าที่เก็บสะสมสารอาหารเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอาจจะใช้เวลาสัก 3-4 ชั่วโมง ร่างกายก็จะเข้าสู่ช่วงการทำงานของฮอร์โมนตัวอื่น ๆ ตามลำดับค่ะ
มีลำดับด้วย
ใช่ค่ะ เริ่มจากฮอร์โมนไทรอยด์ที่จะเข้ามาดูแลเรื่องการเผาผลาญพลังงานพื้นฐาน basal metabolic rate เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย เลี้ยงการทำงานของอวัยวะต่างๆ ตอนเราหลับ จากนั้นก็ตามมาด้วยช่วงเวลาสำคัญของ growth hormone หรือฮอร์โมนการเจริญเติบโต ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ สร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็กระบวนการฟื้นฟูต่างๆ ของร่างกายค่ะ กระบวนการเหล่านี้ก็จะทำงานสอดประสานกันไปเป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆ จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ
โห ฟังดูเป็นระบบวงจรที่แบบ ซับซ้อนแต่ก็ฉลาดมาก ๆ เลยนะครับ มีการแบ่งหน้าที่ แบ่งจังหวะเวลาทำงานของฮอร์โมนต่างๆ ชัดเจนเลย เพื่อเป้าหมายที่ต่างกันในแต่ละช่วงของวัน
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าร่างกายเรามีการจัดการที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ เลย การเข้าใจจังหวะเวลาเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ตามมุมมองของบทความนี้นะคะ
ครับ งั้นพอเราเห็นภาพรวมทั้งมื้อเช้า มื้อเย็น ตามแนวคิดนี้แล้ว สรุปแล้วเนี่ย ประเด็นสำคัญที่สุดจริง ๆ ของเรื่อง Randle Cycle ที่บทความนี้ต้องการจะสื่อสาร ไม่ใช่แค่ว่ามันดีหรือไม่ดี แต่คืออะไรกันแน่ครับ
แก่นความคิดสำคัญที่สุดหรือ key message ที่บทความเนี้ยพยายามจะตอกย้ำนะคะ ก็คือการมอง Randle Cycle ไม่ใช่ในฐานะผู้ร้ายที่แบบต้องกำจัดต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะถ้าเราเข้าใจแบบนั้น แสดงว่าเราอาจจะยังมองภาพรวมไม่ครบถ้วนตามแนวคิดนี้นะคะ แต่หัวใจสำคัญเลยคือการเข้าใจจังหวะค่ะ หรือ timing และ context ด้วย เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่หรือในบริบทของมื้ออาหารแบบไหน ที่เราไม่ควรปล่อยให้เกิด Randle Cycle อย่างรุนแรง
ก็คือมื้อแรกที่เน้นเติมพลังงานจากไขมัน
ใช่ค่ะ มื้อแรกที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในการนำไขมันเข้าเซลล์ แล้วก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่หรือในบริบทไหนที่เราสามารถหรือแม้กระทั่งควร ปล่อยให้มันเกิดขึ้นในระดับที่เหมาะสม ควบคุมได้เพื่อประโยชน์ด้านอื่น
ก็คือมื้อเย็นหรือมื้อเสริมที่เน้นเติมสารอาหาร
ถูกต้องค่ะ มื้อเย็นที่เน้นการเติมสารอาหารเพื่อซ่อมแซม และเตรียมตัวพักผ่อน
มันเหมือนกับคำพูดที่บทความใช้บ่อยๆเลยนะครับว่ากาลเทศะเป็นสิ่งสำคัญสินะครับ คือต้องดูว่าเวลาไหนสถานการณ์ไหนควรทำอะไร ไม่ใช่มีกฎตายตัวแค่ว่าห้ามหรือต้องทำอย่างเดียว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะคำว่ากาลเทศะนี้จับใจความสำคัญของแนวคิดนี้ได้ดีมากๆเลย มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการตัดสินแบบขาวดำไปเลยนะ Randle ดีไม่ดี ไปสู่ความเข้าใจในความซับซ้อน การปรับตัวของร่างกายตามช่วงเวลา ตามเป้าหมายที่ต่างกัน การเข้าใจบริบทและจังหวะเวลาเนี่ยคือกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับ Randle Cycle ได้อย่างเหมาะสมตามแนวทางที่บทความนี้นำเสนอนั่นเองค่ะ
ครับ ชัดเจนมากครับจากการที่เราได้เจาะลึกข้อมูลจากบทความเข้าใจ Randle Cycle ให้ถูกจังหวะในวันนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองหนึ่งที่ค่อนข้างท้าทายความเชื่อเดิมๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับจังหวะเวลาอย่างมากเลย มันชี้ให้เห็นว่าการจัดการกับกระบวนการทางชีวเคมีในร่างกายอย่าง Randle Cycle เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของการกำจัดทิ้งไปซะทีเดียว แต่เป็นการบริหารจัดการให้มันเกิดขึ้น ในเวลาและรูปแบบที่สอดคล้องกับเป้าหมายของร่างกายในตอนนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเน้นเติมพลังงานให้พร้อมใช้ หรือการเน้นเติมสารอาหารเพื่อการซ่อมแซมและพักผ่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองนำไปพิจารณากันต่อนะคะว่า เมื่อเราได้ทำความเข้าใจหลักการเรื่องกาลเทศะของ Randle Cycle ตามแนวทางที่บทความนี้นำเสนอแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาทบทวนวิธีคิดเกี่ยวกับการเลือกกินอาหารในแต่ละมื้อ หรือการจัดลำดับความสำคัญของสารอาหาร หรือแม้แต่ความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับสุขภาพที่เราเคยยึดถือมาตลอดเนี่ยมันอาจจะแตกต่างไปจากเดิมบ้างหรือไม่อย่างไร
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ คงต้องนำกลับไปคิดแล้วก็อาจจะต้องลองสังเกตร่างกายตัวเองดูด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกครับ
ยินดีค่ะ